สาวหญิงลีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่ะร้องได้
แล้วก็ number one number one number one
แค่นี้เหรอ
ใช่หนูร้องได้แค่นี้
จบแล้วเหรอ
ใช่
น้อยไปแหละ <laughs> เอาเพลงอื่นก็ได้ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกจะร้องเพลงอะไรดี เพลงเชลีเดอร์ลูก
ไม่เอา อยากเอา เลข10อยู่ในน้ำอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
เลข10อยู่ใน
มีท่าด้วยต้องมีท่าด้วยหนึ่งสองสาม
หนูไม่มีเวลา
อ่ะมีท่าด้วย
เลข10อยู่ในน้ำเลข10อยู่ในน้ำ เลข10อยู่ในน้ำ เป็นก้อนหินไม่จมน้ำ
จบละ น้อยไปละ
ก็มันสองแค่นี้
<laughs> ใครแต่งอ่ะ
ก็หนูเองค่ะ
น้อง บายน้องแฟนซีเหรอคะลูก เหรอ เอาใหม่เดี๋ยววันหลังมาโชว์เต้นใหม่คลิปนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดติดตามไว้เพื่อเห็นช่อง Fancy Zone นะคะ
ชอบโฆษณาให้พี่น้ำโมเลยนะเนี่ยช่องตัวเองชื่อช่องอะไรนะ
Fancy Zone
บ๊ายบาย